หารถกระบะใช่ไหม ตามส้มมาได้เลยค่ะ
ตาให้มาบอกว่า อย่าโอนเงินก่อนเห็นรถตัวจริง และตรวจสอบให้ดีนะครับ
มาดูกระบะ Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล รถปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้ก็เป็นรถประมาณ หก ปีนะครับ ท่านไหนสนใจก็ลองดูครับ ข้อมูลที่เจ้าของเขาลงไว้ก็คือ รถออกห้างมือเดียว เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ รถขับดีมาก ภายในสวยใช้ต่อได้เลย เอกสารพร้อมโอน จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์ก็ไปคุยรายละเอียดกันเองนะครับ เพราะแต่ละ ไฟแนนซ์ก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็จัดแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันเป็นอันดับแรกครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ ดูให้ครบทุกหน้าครับ เสร็จแล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่ง คันนี้เจ้าของเขาเปิดราคาไว้นี่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถหกปีก็โอเคอยู่ครับ แล้วก็สภาพภายในก็ดูโอเคอยู่นะครับ เลขไมล์ก็ดูไม่ผิดปกติอะไร ก็ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารตัวจริงให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันดีๆก่อนนะครับ ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นครับ รถอยู่ลาดพร้าวกรุงเทพครับ คันนี้ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มาดูกระบะ Ford Ranger รถปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ก็เอามาไว้ให้เปรียบเทียบกับคันเมื่อตะกี้ครับ แต่คันนี้อายุแก่กว่าประมาณ สอง ปีครับ แล้วข้อมูลเจ้าของเขาก็ลงไว้ไม่เยอะนะครับ เขียนเพียงแค่ว่าดีเซล สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา สีดำ เลทไฟแนนซ์เน้นโทร แค่นี้ครับ ก็แสดงว่าจัดไฟแนนซ์ได้จริงๆดูจากปีรถแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้อยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องหาไปเองหรือเขามีจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ก็คุยกันเองนะครับ เรื่องจัดไฟแนนซ์ผมไม่ค่อยมีความรู้มากมายนักหรอกครับ ก็ไปคุยกันเองครับ ส่วนก่อนที่จะไปดูรถ อันดับแรกเราต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ดูเล่มครับ ดูรายละเอียดในเล่ม แล้วเราจะรู้ว่ารายละเอียดของรถเป็นยังไงนะครับ ส่วนราคาที่เจ้าของเปิดไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันเลยครับ รถคันนี้อยู่แถวลำลูกกาปทุมธานีครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถเอกสารทุกอย่างครบถ้วนถูกต้องแล้วค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดูกระบะ Mazda Fighter รถปี สองพันสอง กันครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี แรงดี ทางไกลสบาย ช่วงล่างดีมาก แน่นๆเลย แอร์เย็น พวงมาลัย power ชัดซีสวย กระจกไฟฟ้าวิทยุ มีกล้องหน้าหลังครับ สีสันยังดูดีอยู่ ภาษีปี หกเก้า เล่มเอกสารพร้อมโอนรถพร้อมใช้ขับดีมากนิ่มๆ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ส่วนราคาเจ้าของก็เปิดไว้ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันได้เลยครับ รถอยู่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ไปดูรถตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนกันก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถ แต่อย่าลืมครับ อันดับแรกก่อนที่จะไปดูรถ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับเราจะได้รู้เป็นอันดับแรกเลยครับว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆของรถเป็นยังไง ดูเล่มแล้วเราก็จะรู้รายละเอียดของรถผ่านจากเล่มอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มาดูกระบะ Isuzu D-Max กันครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสี่ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือเครื่องดีเซล Direct Injection Turbo เกียร์ธรรมดา เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็นสีสวย ช่วงล่างดี ขับขี่ไกลได้เลย พร้อมใช้ เท่านี้เลยนะครับ ปีภาษีไม่ได้บอกรายละเอียดอื่นๆ ยังไม่ครบถ้วน ก็ลองโน้ตไว้ครับ แล้วก็โทรไปสอบถามเจ้าของเขาดูอีกทีหนึ่งครับตอนโทรไปขอวิดีโอคอลดูรถเลยครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ดูเล่มครับ ดูรายละเอียดในเล่มให้ครบทุกหน้า จากนั้นค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ รถอยู่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ คันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นครับ ส่วนราคาเจ้าของเขาเปิดไว้ เก้าหมื่นแปดพัน บาท ก็ไปต่อรองราคากันที่หน้ารถเลยครับ เพราะว่าเราจะรู้ว่ารถมีสภาพเป็นยังไง มีงานเก็บอะไรบ้าง แล้วส่วนไหนที่เราจะเอามาทำการต่อรองกับเจ้าของเขานะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มาดูกระบะ Chevrolet Colorado รถปี สองพันห้า เป็นคันสุดท้ายกันครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดา รถสภาพพร้อมใช้งาน เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็นช่วงล่างดี ภาษีไม่ขาด เอกสารพร้อมโอน ทดลองขับได้เจ้าของระบุไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ไปขอทดลองขับกันเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่าสภาพรถจริงๆแล้วเป็นยังไง เพราะว่าเวลาเราขับมันจะทำให้เรารู้ข้อมูลของรถได้เยอะขึ้นนะครับ แต่อันดับแรกก่อนที่จะไปดูรถ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆของรถเป็นยังไง แล้วก็ขอดูเล่มครับ ดูรายละเอียดในเล่มให้ครบทุกหน้าให้ละเอียดดูครับ แล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันนะครับ คันนี้เจ้าของก็เปิดราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่บางกระทุ่มพิษณุโลกครับอยู่ใกล้สนใจแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถและเอกสารเรียบร้อยครบถ้วนแล้ว ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปเลยครับ เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของกระบะ Ford Ranger สองจุดสอง กันครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลลิตร นอกเมือง สิบสี่ถึงสิบหก กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลลิตรครับ อันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองตามมาตรฐานของโรงงานนะครับ ถ้าเอาไปใช้งานจริงก็อาจจะต้องลดลงไปประมาณ หนึ่ง กิโลลิตรครับ ถ้าไหนสนใจมองหารถรุ่นนี้อยู่ก็เก็บเอาข้อมูลนี้ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถแล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ความรู้นี้ดี ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ